สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ มาอยู่กับห้องเรียนครูข้าวหรรษาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้กันในรายวิชาการงานอาชีพ เรื่องของการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่าย จากในคลิปข้างต้นที่คุณครูเปิดให้นักเรียนดูนะคะ ก็จะเป็นการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ จากการที่เสื้อผ้าเนี่ยขาดหรือชำรุดนะคะในรูปแบบต่างๆ ซึ่งคุณครูก็เชื่อว่านักเรียนก็คงเคยจะประสบเหตุการณ์แบบนี้มาบ้างนะคะ ทีนี้ค่ะในการเรียนเรื่องนี้เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้า รู้จักวิธีการใช้อุปกรณ์นะคะ ที่จะนำมาซ่อมแซมเสื้อผ้า เพื่อให้เราค่ะสามารถซ่อมแซมเสื้อผ้าได้เองค่ะ การซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่ายนะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เราใส่ประจำเนี่ย มันก็อาจจะมีการชำรุด เช่น กระดุมหลุด ตะขอหลุด หรือเสื้อผ้าขาดเป็นรูเล็กๆ นักเรียนต้องเคยกันอยู่แล้วแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆทั้งหลายเนี่ยชอบซุกซนเป็นอย่างมาก บางครั้งไปวิ่งนะคะ หรือว่ามีการแกล้งกัน หรือว่าการเล่นกันนะคะ อาจจะทำให้เสื้อกระดุมหลุดหรือว่าตะขอขาดนะคะ ครูข้าวยังเคยเห็นเลยค่ะ มีนักเรียนอะวันนั้นใส่ชุดไทยโรงเรียนเนี่ยแหละค่ะ แล้วปรากฏว่าวิ่ง ปรากฏว่า ดึงยังไงก็ไม่รู้ เสื้อขาดแควกขึ้นมาเลยนะคะ แบบนี้เราก็สามารถที่จะมาซ่อมแซมเสื้อผ้าได้นะคะ เพราะว่าถ้าเสื้อผ้าชำรุดเพียงเล็กน้อยเนี่ย เราก็ไม่ควรทิ้ง ควรนำมาซ่อมแซมทันทีค่ะ เพื่อให้สามารถใช้งานได้อีก แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อเสื้อผ้าใหม่ด้วยอีกค่ะ คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักลักษณะของการชำรุดของเสื้อผ้ากันค่ะ แบบไหนที่เรียกว่าเสื้อผ้าชำรุดต้องได้รับการซ่อมแซม มาดูลักษณะแรกค่ะ ด้ายขาดหรือหลุดค่ะ นักเรียนจะเห็นในภาพนะคะว่าด้ายขาดจากเสื้อผ้าเนี่ยมันมีการหลุดลุ่ยออกมาทำให้เนื้อผ้าเนี่ยค่ะขาดออกจากกันเหมือนในคลิปข้างต้นนะคะที่คุณครูให้นักเรียนดูหนูก็จะเห็นว่าเสื้อผ้ามันขาดเขาก็จำเป็นที่จะต้องซ่อมแซมด้วยวิธีการ อะไรคะ การใช้เข็มกับด้ายมาเย็บค่ะ ซึ่งเราก็จะใช้เข็มนะคะ เพื่อเป็นส่วนนำในการทำให้แทงเนื้อผ้าเข้าไปข้างในให้ได้เนี่ยเย็บติดกับผ้าที่ขาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งผลที่ได้ออกมาตะเข็บก็จะเย็บติดกันเรียบร้อยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะซึ่งวิธีการเย็บนะคะ จะมีการเดินเส้นด้ายหลากหลายรูปแบบค่ะ แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละบุคคล แต่ที่แน่ๆนะคะ เวลาเราเย็บเนี่ย เราก็มักจะทำให้เนียนที่สุด ให้เหมือนรู้สึกว่าตรงนั้นเนี่ยไม่เคยขาดมาก่อนนะคะ ดูอย่างในภาพเนี่ยค่ะ เราแทบไม่รู้เลยว่าขาดมาก่อน ซึ่งก็ต้องอาศัยความชำนาญนะคะ ในการเย็บเช่นเดียวกันค่ะ มาดูลักษณะที่2นะคะว่ามีการชำรุดแบบใดนะคะ การชำรุด ในแบบที่2ก็คือกระดุมหลุดค่ะ ยิ่งเสื้อของนักเรียนชายค่ะ เป็นเสื้อเชิ้ต แขนสั้นนะคะ หนูก็จะเห็นว่าเสื้อของนักเรียนชายเนี่ยจะมีกระดุมเนี่ยผ่าหน้าทั้งตัวเลย ซึ่งบางทีก็ต้องมีบ้างล่ะค่ะว่ากระดุมของนักเรียนหลุด แต่แค่กระดุมหลุดเนี่ยเสื้อผ้ามันยังเป็นเหมือนเดิมเลย ยังไม่เสียหาย ยังไม่เก่า ยังไม่อะไรเลย เราก็ต้องมาใช้วิธีการซ่อมแซมค่ะ และซ่อมแซมอย่างไรล่ะคะ ก็ใช้เข็มกับด้ายเย็บเช่นเดิมค่ะ เห็นไหมคะว่าการที่เราจะซ่อมแซมเสื้อผ้าเนี่ย อุปกรณ์สำคัญของเราเนี่ยแค่เข็มกับด้ายก็เพียงพอแล้ว และเมื่อเราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว กระดุมก็จะติดเข้าไปกับผ้าได้เรียบร้อยเหมือนเดิม และก็นำไปใส่ใช้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะคะในการเรียนเรื่องนี้ เราจำเป็นต้องรู้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ซ่อมแซมเสื้อผ้าก่อนค่ะว่าการที่เราจะซ่อมแซมเสื้อผ้านั้นเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เราลองมาดูอุปกรณ์ชิ้นแรกก่อนค่ะ ในภาพด้านซ้ายมือนะคะ นักเรียนสังเกตภาพด้านซ้ายมือ อุปกรณ์ด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะ คือเครื่องมือสำคัญ วัสดุสำคัญเลย เรียกว่าอะไร ติ๊กตอก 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 คำตอบก็คือ เข็มค่ะ เข็มนะคะ ใช้สำหรับในการเย็บผ้า ทำจากโลหะปลายแหลม มีรูเล็กๆที่ก้นเข็มสำหรับรอยด้ายนะคะ และเข็มตัวนี้ล่ะค่ะ ที่จะเป็นส่วนนำในการที่จะแทงเข้าไปในเนื้อผ้า นักเรียนลองสิคะ เอานิ้วชี้ของเราจิ้มไปที่เนื้อผ้า ทะลุไหมคะ ไม่ทะลุค่ะ เพราะว่า นิ้วมือของเราเนี่ยไม่มีลักษณะแหลมคม ทำให้ไม่สามารถผ่านเนื้อผ้าได้ที่สำคัญนิ้วของเราก็ใหญ่เกินเนื้อเส้นด้ายของผ้าด้วยนะคะ แต่เข็มเนี่ยค่ะส่วนมากจะทำจากโลหะเรียวเล็ก แล้วก็มีปลายที่แหลมเพื่อที่ปลายนั้นค่ะ จะได้สามารถทิ่มทะลุผ้าได้นะคะ และเมื่อเราใช้เข็มเสร็จนะคะ ควรจะปักไว้บนหมอนเข็มหรือเก็บไว้ในกล่องมิดชิด เพราะว่าด้านหนึ่งของเข็มอะค่ะ มันเป็นปลายแหลม ซึ่งแหลมชนิดที่ว่าสามารถทิ่มมือของนักเรียนได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าหากเราใช้เข็มเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้ววางกระจัดกระจายทั่วพื้นหรือทั่วโต๊ะไปนะคะ จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะ คนที่ไม่รู้ค่ะ เขาอาจจะมาโดนเข็มเนี่ยจิ้มแขนจิ้มขาหรือจิ้มมือจนได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อใช้เสร็จเรื่องนี้สำคัญเลยค่ะ ต้องปักไว้บนหมอนเข็มหรือเก็บไว้ในกล่องให้มิดชิดเลย มาดูวัสดุอุปกรณ์ชิ้นต่อไปค่ะ ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ นั่นก็คือ ด้ายเย็บผ้าค่ะ ที่นักเรียนเห็นจากภาพนะคะ หนูจะเห็นว่ามีหลอดด้ายนะคะ หลากหลายสีมากเลย สีเหลือง สีส้ม สีฟ้า สีม่วง สีขาว สีเขียวนะคะ คือด้ายเย็บผ้าตรงนี้เนี่ยจะใช้สำหรับยึดผ้าค่ะ ให้ติดกัน และอย่างที่ครูข้าวบอกว่ามันต้องมีหลายสี เพราะว่าเราจะต้องเลือกใช้ด้ายที่มีสีใกล้เคียงกับเสื้อผ้าที่เราจะซ่อมแซมค่ะ นักเรียนลองสังเกตเสื้อผ้าของเราในวันนี้ค่ะ นักเรียนมองเสื้อผ้าของตัวเองเลย ซึ่งครูข้าวก็ไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เนี่ยนักเรียนใส่เสื้อสีอะไรหรือกางเกงสีอะไร แต่เมื่อนักเรียนลองมองไปนะคะ หนูจะเห็นว่าสมมุติว่านักเรียนใส่เสื้อสีเหลือง หนูก็ไปมองที่เส้นด้ายค่ะ ด้ายที่เขาเย็บเสื้อของนักเรียนนะคะก็จะเป็นสีเหลือง หรือนักเรียนใส่กระโปรงสีน้ำเงินอยู่ตอนนี้ นักเรียนลองก้มไปดูสิคะว่ากระโปรงของนักเรียนก็จะใช้ด้ายสีเดียวกันกับสีของเนื้อผ้า เพราะว่ามันจะทำให้ดูสวยงามนะคะ แล้วก็ดูเรียบร้อย และเมื่อเราใช้เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยม้วนเส้นด้ายนะคะ โดยพันเข้ากับหลอดด้าย เก็บเข้าไปค่ะ มันจะได้ไม่ห้อยรุงรังระยะนะคะ แล้วบางทีเนี่ยเส้นด้ายเนี่ยมันมีความเล็กมากนะคะ แล้วมันอาจจะพันกันได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เห็นภาพรู้เลยว่าวัสดุอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือ กรรไกรค่ะ กรรไกรนะคะก็นับว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ตัดผ้าแล้วก็ตัดเส้นด้ายนะคะ กรรไกรก็มีหลากหลายขนาดค่ะ เลือกใช้ขนาดที่จับแล้วกระชับมือนะคะ และนักเรียนรู้ไหมว่าถ้าเป็นช่างเย็บผ้าค่ะ กรรไกรที่เขานำมาตัดผ้าเนี่ย เขาจะไม่นำมาตัดกระดาษหรือตัดกาวสองหน้าเด็ดขาดนะคะ เพราะเขาบอกว่ากรรไกรค่ะจะสูญเสียความคม หรือที่นักเรียนรู้จักว่ากรรไกรทื่อนั่นเอง และเมื่อกรรไกรมันทื่อนะคะ มันก็จะตัดเนื้อผ้าไม่ค่อยเข้าทำให้ด้ายเนี่ยมันรุ่ยร่าย ถ้านักเรียนนะคะ มีกรรไกรที่คมมาก ตัดผ้าฉับเดียวเนี่ย ผ้าก็จะขาดเลยค่ะ แต่ถ้ากรรไกรมันหมดความคมไปแล้วนะคะ มันทื่อแล้วเนี่ย บางครั้งเอามาตัดผ้ายังตัดไม่เข้าเลยค่ะ เพราะเนื้อผ้าเนี่ยมันจะมีเส้นใยที่เหนียวนุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นกรรไกรค่ะ เราก็จะต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานนะคะ และเมื่อใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เช็ดทำความสะอาด เก็บใส่ซองหรือกล่องเครื่องมือให้เรียบร้อยค่ะ และสุดท้ายนะคะ นักเรียนคะ อุปกรณ์ของการซ่อมแซมเสื้อผ้าเนี่ย มันไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ อุปกรณ์ในการเย็บเสื้อผ้านะคะ ก็จะมีอีกมากมาย แต่ในระดับป.3 ค่ะ เราก็จะเรียนรู้ในเรื่องของการซ่อมแซมเสื้อผ้าโดยวิธีการง่ายๆนะคะ อย่างในภาพที่ครูข้าว ฉายให้นักเรียนเห็นตอนนี้ค่ะ อย่างในมุมด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะ นักเรียนก็จะเห็นกระดุม นักเรียนบอกว่า อ๋อ คุณครูคะ กระดุมผมหลุด และกระดุมก็หายไปไหนแล้วไม่รู้ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะเขามีกระดุมที่เป็นอะไหล่สำรองหรือกระดุมสำรองเนี่ยค่ะ ขายเต็มไปหมดเลย เราก็แค่เพียงไปเลือกกระดุมมาให้มีสีใกล้เคียงกับของเดิม และเราก็นำมาเย็บติดกัน หรืออย่างภาพด้านบนต่อมานะคะ ด้านซ้ายตรงนี้ค่ะ ที่ครูข้าวชี้ไป มันก็คือ หมอนปักเข็มนะคะ เพราะว่า ตัวหมอนปักเข็มอันนี้นะคะ มันจะทำให้เข็มเนี่ย รวมตัวอยู่กันเป็นที่เป็นทาง ไม่กระจัดกระจาย และเข็มที่นักเรียนเห็นที่อยู่บนหมอนเนี่ย ก็ไม่ใช่เข็มเย็บผ้านะคะ แต่เรียกว่าเข็มหมุด มักจะเอาไว้ใช้ในการกลัดเนื้อผ้าให้ติดกัน เช่นที่คุณครูได้บอกว่าเนื้อผ้า2ชิ้นเนี่ยมันขาดออกจากกัน เราก็จะต้องเย็บมันใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยเราต้องจับผ้าด้วย จับเข็มด้วย จับกรรไกรด้วย มันจะหลากหลายเกินไปและ มันจะจับไม่ไหวและ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เข็มหมุดค่ะ ในการกลัดเนื้อผ้าเนี่ยให้มันติดกันไม่ให้ขยับออกจากกัน และทีนี้ค่ะ เราจะไปหยิบเข็ม จะไปหยิบกรรไกร จะไปหยิบเส้นด้าย และเราก็กลับมาเย็บใหม่ได้ โดยที่ผ้าของเราก็จะไม่ขยับเขยื้อนค่ะ มาดูด้านบนตรงที่ครูข้าวชี้ต่อมาค่ะ อันนี้ก็คือเส้นด้ายนะคะ แต่ด้ายของเราเนี่ยมันมีหลอดหลากหลายรูปแบบค่ะ มีหลอดเล็กหลอดใหญ่หลอดสั้นหลอดยาวนะคะ อย่างที่ในภาพค่ะ ก็จะเรียกว่ากระสวยด้ายนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมักจะใส่กับจักรค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนะคะ เขาก็จะมีจักรสำหรับเย็บผ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยดูในเรื่องต่อไป ต่อมา ถัดมาทางขวามือบ้างค่ะ ที่ครูข้าวชี้เห็นไหมคะ เป็นเส้นๆ นี่เรียกว่าสายวัดตัวค่ะ นักเรียนคงจะเคยนะคะ ใช้สายวัดตัวกันมาบ้างแล้ว ซึ่งสายวัดตัวเนี่ยก็มักจะอยู่ในร้านขายเสื้อผ้า ซึ่งเราจะมาวัดเอว วัดอก วัดแขน วัดความยาวเสื้อกระโปรง เพื่อให้นะคะ เราสามารถเลือกเสื้อผ้าเนี่ยได้ตรงกับขนาดร่างกายของเราค่ะ ลงมานะคะ ที่ข้าวชี้ต่อมาก็คือผ้าค่ะ ผ้าเนี่ยที่นักเรียนใส่อยู่เสื้อนักเรียนที่ใส่อยู่เนี่ยก่อนที่จะมาเป็นเสื้อสวยงามแบบนี้ค่ะ มันก็คือเป็นเศษผ้าเป็นชิ้นผ้าแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็นำมาเย็บติดกัน ซึ่งในสมัยโบราณค่ะ เราก็จะใช้มือเนี่ยแหละค่ะในการเย็บนะคะ เย็บเสื้อจากผ้าที่มาเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแบบนี้แหละ เอามาตัดแล้วก็ใช้มือนั่งเย็บเย็บไปเย็บมา เสื้อผ้าในสมัยก่อนค่ะ จึงเป็นเสื้อผ้าที่ผ่านการเย็บนะคะ ได้โดยขนาดพอดีตัว เพราะว่าคนเย็บเนี่ยก็จะใช้สายวัดเนี่ยวัดตัวให้เข้ากับคนเลย แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ เราจะมาเย็บผ้าเป็นรายบุคคลแบบนั้นก็ไม่ทันแล้วค่ะ ก็ไม่ทันต่อความต้องการของมนุษย์ที่ต้องการใส่เสื้อผ้า จึงมีสิ่งนี้เกิดขึ้นมาค่ะ จักรเย็บผ้าค่ะ จักรเย็บผ้านะคะก็จะเป็นเครื่องมือในการทุ่นแรงนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องใช้มือในการเย็บค่ะ นักเรียนจะเห็นนะคะว่าเขาจะมีการใส่หลอดด้ายสีๆเข้าไป แล้วก็เย็บผ้าโดยการใช้เครื่องมือที่เรียกว่าจักรนะคะ แล้วมันก็จะเดินเส้นด้ายเย็บเนื้อผ้าเนี่ยให้ติดกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้รู้จักอุปกรณ์นะคะสำหรับการซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่ายไปบ้างแล้วนะคะ ในอาทิตย์หน้าต่อไปค่ะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการเย็บผ้าค่ะ การเย็บผ้านะคะสำหรับป.3 เนี่ยก็จะเป็นการเย็บผ้าด้วยวิธีการง่ายๆนะคะ นักเรียนไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ครูข้าวก็ขอลาไปก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ